นะเนี่ยหายอะ
หลังเท้าบวมแบบเป็นหลังไก่
ดูแล้วไม่น่าหายแต่หนูหาย หนูเจ็บตรงนี้
ใช่
หรือตรงกึ่งกลาง
อ๋อใช่ช่วงนั้น
นะ ดูนะกดแล้วก็ยังมี นี่คือหนัง แต่พี่เอื้อมจะเอาแบบว่า เล็บแบบออกให้น้อยอะค่ะให้บาง ถ้าเราตัดชิ้นใหญ่เล็บมันก็จะเบี้ยวเข้าไปเยอะ ถ้าเราตัดกินชิ้นเข้าไปใหญ่ บางทีมันจะเป็นขึ้นแบบว่าเศษหนังเศษขี้เล็บที่มันเข้าไปอัด มันก็เลยทำให้เราแบบว่า รู้สึกเจ็บหน่วงๆ เบาไหม
ค่ะ
หนังหนึ่งก้อน ดูหนัง
อืม
หนูเบาไหม
ใช่ค่ะ เวลาเราชนอะไรหรืออะไรเงี้ยมันรู้สึกปวดๆเลย
หนูอย่าลืมนะทีหลังหนูก็ดูแลเองก็คือแช่น้ำอุ่นนะลูกแช่น้ำอุ่นอาหารเหล็กคือเขี่ยออก เขี่ยข้างเล็บออกอย่าไปงัดแบบพี่เอื้อมอันนี้นี่คือเศษหนังเอาออกไปแล้วหนูก็ใส่วิกเพราะครั้งก่อนที่หนูมาหนูเป็น แผลเป็นเล็บขบอันนี้ถือว่าดีขึ้นเยอะเลยนะ
ใช่ใช่
พี่จำไม่ได้แล้วว่าหนูมาทำกับพี่อะ แต่พอเห็นรูปแล้วพี่ คุ้นเลย เพราะว่าถ้าเกิดหนูเป็นแผลมากใช่ปะ เวลาเราเป็นแผลมากเราต้องหาหมอกินยาแต่หนูก็กินยาแก้อักเสบ
ใช่ค่ะกินยาแก้อักเสบ
ดีแล้ว ก่อนมาตัดมันก็จะได้ดีขึ้น เสร็จเดี๋ยวพี่อ้ำใส่ยาให้